ปั่นเลยละกัน ไม่
หืม โถจับเครื่องตาบอดมันกำลัง ไอไอที่นั่งย่อตรงนั้นไม่ใช่โกดเฟสใช่ไหม
อืมตอง
อ๋อไอ ไออ่านอยู่
ตอง คืออะไรวะ
เห็นมึงอ่าน
ไม่ใช่เรากำลังนึกซาวอยู่มันคือตัวอะไร
เดโม
อืม
เต็มเต็มเต็ม
หยุดยิงหยุดยิงเดโมมา
มาแล้วเนี่ย อ่ะทำไมมันมาฝั่งไออ่าน
ทำไมมาจากข้างหลังวะ
ไม่ไม่ทำไมเดโมเดินขาลอยจัง หรือว่าผมแหลกวะ
ปวดตาจัง
ระบาดเป็นดี ไปแล้ว
หืม มาไปไหนวะเนี่ย
มาแบบชาร์จเล่นไปเลยนะ
อือฮึ
แมวมา
อุ้ย ผมชิงระเบิดไปแล้วเบียร์ ไล่เบียร์เหรอ เห็นผมเห็นผม
ยังตาม
น่าจะมีเซฟเบสแต่มันไม่เสี่ยงเลยไปเดียว
ฮะมันไม่ตีมึงเจ็บยังไง
มันพุ่งมันพุ่ง
พุ่งพุ่งก็หายเดโมอะ หรือเปล่าวะ
พุ่งไม่หายไม่เหรอเซฟเบสไม่หายพุ่ง
อ้าวจริงเหรอ โอ้ไม่หายแม่งโกงมากเลย พอเขาพุ่งใส่มึงแล้วเขาปล่อยเลย
อ่าเอาประทัดปาใส่หน้า
ครับ กลับมาเครื่องกลางแน่เลยกลับมาเครื่องกลางจริงด้วย มันวางรูไว้ตรงเครื่องกลางกระทืบเครื่องกลางอยู่ ลงเลยป่ะเบียร์
ก็ได้ครับ
โอเค มันมีรูตรงนี้ป่ะผมควรฮิวเบียร์ป่ะอ๋อมันเห็นพลอยฮิวเลยไหม
ไม่มีนะรูนะ
ไม่ไม่มันมีรูอยู่ข้างหลังเสาเบียร์เนี่ย
นั่งเล่นสายพุ่งนะเพราะรู้สึกว่าจะพุ่งเร็ว
ใช่พุ่งค่อนข้างเร็ว น่าจะเป็นพุ่งสองอันเลยมั้ง เมื่อกี้เครื่องไหนเสร็จป่ะอ่านเป็นคนปั่น
อยู่กับพลอย
โอเค
บ้านฟ้าบ้านฟ้าเจ็ด
อ่าฮะ ตามปั่นเครื่องกลาง
ทางหลุมใกล้เครื่องมากเลย
ใช่ใช่น่าน่าจะเอาไปเช็คคนมั้ง
ปรับ มันปรับปรับปรับให้วางหลุมใกล้เครื่องติดเครื่องได้เลยอะ เดิมทีมันวางไม่ได้ขนาดเนี้ย
อืม น่าจะได้เช็คคนได้ว่าคนอยู่เครื่องไหน
ไปเครื่องกลาง
มีใครอยู่ใกล้พลอยปะ
ใกล้พลอยปะ
อ่าน
อ่านอยู่
โอเค
มาเครื่องริม
อ่าน
เบียร์เลย เดี๋ยวมันวาร์ปมา
เออช่วยรื้ออยู่ กูว่ามันเดินมาแทนแล้วว่า
วาร์ปดักหน้าเบียร์
อยู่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 ตรงกลางครับไล่อ่านอยู่ เลิกไปบ้าง ไล่ต่อ
ออกมาบ้าเลย มึงไม่พุ่งสักทีอะกูก็เก่งอยู่แบบนั้นแหละ
แล้วแล้วมันพุ่งยัง
ไม่พุ่งเดินชนหิน
นะพุ่งพุ่งมาหาเรา
อ้าวมันไม่แฝงด้วยเหรอเฮ้ยอ้าว
ไม่มี
จ้างอัน
หลุดแล้ว
เบียร์เบียร์ไปเบียร์เบียร์เจ็บอยู่นะเดี๋ยวมันกลับมาเห็นเบียร์แล้วเนี่ย มันเอาเบียร์ว่ะ
อ่านต้องก็
ต้องการแล้ว
เบียร์แตก
ฮิวพอยก่อนฮิวพอยก่อนเข้าไป ดีไหมฮิวพอยเลย
ไม่ต้องไม่ต้องให้ลุงรอช่วยช่วยช่วยเบียร์ก็ได้เดี๋ยวตามให้
เออเออโอเคเดี๋ยวผมรอช่วยเบียร์
หลุด
เบียร์แรกเครื่องกลางเลยเสร็จ <laughs> ลงเลยป่ะเบียร์
เดี๋ยวไปดู
อ่าเบียร์ไปฮิวเลยเดี๋ยวผมมันน่าจะไปเป้าเครื่องนู้นอยู่ระวังมันมุดไปหา
ง่ายพลอยเหรอ
เสียงมาเครื่องใกล้ๆบ้านเล็กยังไม่เจอพลอย
อืม
วาร์ป
อ่ะว่าไปหลุมไหนวะ น่าน่าจะมาเครื่องผมโอเคกำลังมาเครื่องผมอยู่ เจอผมแล้วเจอผมแล้ว ไล่ไล่ไล่ผมอยู่
ปั่นสามอยู่บ้านเล็ก
โอเคผมเล่นอยู่ตรงกลางเอ๊ะ อ้าวมันมันไม่มันไม่ไล่ผมต่อ
มันรู้ว่าเอาหลุมออกอะมั้ง
หรือเปล่าวะ มันมุดหนีไปแล้วอ่ะมันมุดรู
ข้างหลังพลอยโนวันป่ะ
มันมุดมันมุดรูไปนะ
มาแล้ว
อ๋อมันจะไปหาเบียร์แน่เลยเพราะว่าเบียร์
จะไล่เบียร์แล้วเบียร์ตายแล้วนะ
ใช่
เบียร์ไหนวะน่ะ
ปั่นปั่นให้เสร็จเลยปั่นให้เสร็จ
ผมไปแทงให้ จะผ่านไปแล้วออร่ามาแล้วมองมองไม่เห็นเบียร์ด้วยเบียร์อยู่ตรงไหนวะ ครับ อมเสามันใกล้เสามันจะดูฝั่งนู้นนี่ โอ้โห เออได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะโนวันปะเนี่ยอ๋อไม่มีนี่หว่าตกใจหมดเลย
เน่มันคืนเบียร์ไปแล้ว
กำลังเล่นอยู่บ้านกลางอยู่ กำลังลากขึ้นไปข้างบน โอ้ยตกมาเจ็บเลย
ประตูพลอยเก้าเก้าประตูอันจะเก้าเก้าแล้ว
โอเคโอเค เปิดเปิดเลยก็ได้พลอยพลอยรอเปิดประตูแล้วผมมีหลุดฮุกครับผมมีหลุดฮุกเอ้ยเป็นวางว่ะ เฮ้ยวางทำไมอ่ะเห็นพลอยนี่หว่า
พลอย
เห็นพลอยแล้ว กูกูกูครบอยู่อ่านกูครบอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีล็อกประตูปะเนี่ยทำไมไม่ยอมแขวนกูวะ
ปะ
โอเคโอเค
ช่วยลุงดี
อ่านอ่านช่วยอยู่ครับอ่านช่วยอยู่ โอเคไปไปประตูอ่านเลย
แล้ว
ข้อสี่เนาะ
เบียร์ไปสวรรค์แล้ว
รอสี่รอสี่ ไม่ตายตายที่ไหนล่ะ เฮ้ยไอ้อ่านไม่ได้เล่นไอ้นี่นี่หว่า อ่านไม่ได้เล่นบิวนี่หว่า
ใช่